สวัสดีค่ะพบกับช่องโมโมโมนะคะ วันนี้ เราจะมากินหม่าล่าถังกันค่ะทุกคน นี่
นอนหลับ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อะไรอย่างก็ตกใจ
เป็นแบบช่างขีดละ
ใครยิงกู
สามสิบห้าบาท
ยิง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 
จะมีน้ำจิ้มที่อันนี้เขาให้มานะคะ ฟรี แล้วก็จะมี น้ำจิ้มงา
เติมน้ำต่อ
อันนี้สิบบาทค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาชิม
เอาไปโยนเข็มตัวถีบน้อยเนี่ยดูน้องตกแค่ไหน ยิงยิงเนี่ย เติมน้ำมันไหน เดี๋ยวพูดจะปอกม่วงก่อนม่วงสุกหมดแล้วนี่วะ
มดอยากกิน
เออเอาไปขายหน่วยละสองบาท
เอ็งจะกินอะไร
โอ้
มด
เรื่องอลามต้นต้นเลย
นี่อะไรอ่ะ
จิ้มน้ำจิ้มให้ดู
สุกหมดเลย ม่วงสุกหมดเลยวะ
ช็อกโกแลตเป็น
อืม อร่อย
หน่วยละสองบาท
มันอร่อย
ซื้อไหม
อันนี้อยากกินน่ะ
ตอนนี้ม่วงเยอะ
อยากกินอันนี้อ่ะช็อกโกแลต
อืม กินเลยกินเลยก็ได้
ไม่ได้อ่ะ
อืมไปเลย
แต่ว่ามันสุกมันงอมแล้วมันหอมมันหุยเลย
อร่อย
เป็นจังกินจัง
เรามาจิ้ม
มันจะเป็น
น้ำจิ้มของเขากัน
หอมปุยหุยเลย ทั้งหอมทั้งเหม็น อันนี้ห้าผมอยู่เลย อันนี้ของ อาตักผสมมัน โอ้ อันนี้ก็เลยแก่ ม่วงแก่ เหนียวเหนียว
มด
อืม
น่ากินหมดแล้ว
อืมอืม
น่ากินหมดแล้ว
มาเอา มาทำไมอ่ะ
อะไรเนี่ย มีอะไรพิเศษ ไปไปออกช่องอามดไป ช่องอามดรีวิวรีวิว
ระวังมันเห็นนะนั่นนะ พี่เกียจเซ็นเซอร์
ก็ให้มันเข้าไปใกล้ๆไง อ่ะรีวิวขนม
เห็นหน้ามันก็ไม่ได้ โดนอันนั้นอีก
ไปไป
วิดีโอเด็กน้อย
ไปดีกว่าเราอ่ะอยู่นี่อยู่นี่ไป
ไปเอาน้ำเทใส่แก้วพี่หน่อย
เดี๋ยวหนึ่ง
มีเส้นตอกโบกีด้วยค่ะทุกคน อืม คือมีตัวเลือกเยอะมากทุกคน
ผมว่าทำไม เดี๋ยวเราพอกิน
นั่นอะไรไม่รู้ เส้น
เนี่ย ปีกไก่ของคุณพี่แล้วนะ นี่ไงแป้งจะไหม้แล้วเนี่ย ไปแล้ว
อืม
อะไร
เยอะมาก อย่าไปซื้ออะไรเวลาหิวมากๆนะคะทุกคน มันจะกินไม่หมด โอ้ เผ็ดมาก
หมดเลยเหรอ
อืม
เอาทั้งหมดเลยเหรอ จะกินหมดไหม
แซ่บมากๆค่ะทุกคน
ลูกพี่กินหมดหรือเปล่า โอ้โหคนอื่นด้วยโอ้พี่หมดแต่
เส้นนี้ยังไม่กิน
ทำมาแล้วใส่หมดเลย วันนี้ก็ใส่อันนี้ก็ใส่ วาง
อืม เผ็ด
ผมไม่กิน
เออ
จะลงมากัด
ไปทำงานให้หมดก่อน ตอนนี้เสียงก็จะมีหลายอย่างมากเลย
มันพูดแบบ ก็หนู
เขาบอกว่าอะไร ตอนใส่รถไฟ
แม่ เสร็จแล้ว
มันเซ
ของไหน
โอ้ยนี่แหละ โอ้ โอ้ยคิวอ่าต้องตัดคลิปเพราะหนูนะเนี่ย หนูไม่ใส่กางเกงอ่ะ
ใจดี
จะเห็นทำไปหลาย ไปหลายนาทีแล้วด้วย
อืม
อร่อยไหมมึงต้องกินตรงนี้เนี่ยอร่อย
อันนี้อะไร
ไม่ค่อยเลย มันเปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวหวานๆอ่ะ ใช่ต้องกินสุกี้มากกว่า
อร่อย
อืม คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน เผ็ดมาก เดี๋ยวเราจะเอาไปแบ่งเผื่อแผ่คุณพ่อคุณแม่เราด้วยนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องมะมดด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อืม